อาหารพี่ดาด้าทานแค่วันละหนึ่งหรือบางทีก็สองมื้อเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝึกมานานแล้วค่ะ ในปีแรกๆค่ะที่พี่เริ่มดูแลตัวเอง แล้วก็ลดเรื่องอาหารควบคุมอาหารนะคะ ไม่ได้อดอาหารนะ เข้าใจไหมนะ ถ้าเราอยากจะมีสัดส่วนและสุขภาพดีรวมถึงหน้าเด็กไม่เหี่ยว เราต้องใช้วิธีการควบคุมอาหารและเลือกรับประทานอาหารค่ะ แล้วพี่ก็ฝึกมาถึงในขั้นที่ทำ ไอ เอฟ นะคะ ได้เว้นช่วงการรับประทานอาหารเนี่ยได้ สิบหก ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมงนะ ดังนั้นเนี่ยการเริ่มต้นของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน แต่วันหนึ่งที่คุณก้าวเข้าสู่ โปรแกรมแบบ advance แล้วต้องศึกษานะตรงนี้ ถ้าเริ่มต้นพี่แนะนำว่าอาจจะสามมื้อก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเว้นช่วงห่างระหว่างมื้อให้มากขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะได้ทั้งเรื่องของ growth hormone ที่ออกมาในช่วงที่เว้นช่วงห่างในแต่ละมื้อนะ ทั้งสามมื้อนะ แล้วก็ได้เรื่องของการทำ ไอ เอฟ ด้วยแบบเริ่มต้นนะคะ ฝึกไปสักสามเดือนยังทานสามมื้ออยู่ แต่ว่าต้องเว้นประมาณสี่ชั่วโมงนะ อันนี้ขออนุญาตสอนแล้วก็แนะนำเลยนะคะ แต่สำหรับพี่อะค่ะ พี่ทานมื้อแรกเนี่ยประมาณบ่ายสองโมงนะคะ เพราะมื้อสุดท้ายของพี่ประมาณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งบางทีดึกหน่อยสองทุ่มเนี้ยก็เว้นช่วงไปเลยนะคะ ให้มากที่สุดบ่ายสองบางวันก็บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมง แต่ว่ามื้อสุดท้ายก็ไม่เกินสองทุ่มนะคะ ดังนั้นอ่ะพี่ฝึกมาประมาณเข้าปีที่สามแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการรับประทานอาหาร แต่เบสิกแล้วถูกต้องแล้วที่ต้องดื่มน้ำด้วยนะ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามมีอะไรคำถามแบบเพิ่มเติมอยากรู้อะไรเป็นพิเศษนะคะ อยากให้เม้นมาใต้คลิปนี้หรือว่าคลิปไหนก็ได้ พี่ดาด้าอ่านทุกคอมเมนต์เลยเชื่อไหม แล้วก็จะกดเป็นรายการโปรดเพื่อตอบให้เอาไปลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงบอกกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ดาด้าสอนนะเด็กคุณดีมีสมอง